ที่ 1 ผิดคาดใครจะกล้าโค่นแชมป์ 10 อันดับซุปตาร์ไทยมียอดผู้ติดตามสูงสุดแห่งปี 2566 รวมถึงเหล่าคนดังก็สามารถอัปเดตเรื่องราวในชีวิตประจำวันต่างๆให้ทุกคนติดตามได้รับรู้แบบเรียลไทม์เช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทำให้แฟนคลับได้มีโอกาสใกล้ชิดกับเหล่าซุปตาร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่อง 10 ซุปตาร์คนดังสัญชาติไทยที่มียอดผู้ติดตามบนอินสตาแกรมสูงสุดประจำปี 2566 1. ลิซ่า แบล็คพิงค์แน่นอนว่าอันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นไอดอลสาวมากความสามารถ การันตีด้วยยอด follower บนอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งปัจจุบันเธอมียอดผู้ติดตามทะลุ 88.5 ล้านคน 2. ใหม่ดาวิกา เป็นอีกหนึ่งสาวที่กระแสความฮอตยังคงแรงต่อเนื่องไม่มีแผ่ว โดยปัจจุบันบัญชีอินสตาแกรมมีผู้ติดตามกว่า 17.5 ล้านคน 3. แบมแบม GOT7 โดยปัจจุบันบัญชีอินสตาแกรมมียอดผู้ติดตามกว่า 17.3 ล้านคน 4. ไบรท์ วชิรวิทย์ โดยปัจจุบันมีบัญชีอินสตาแกรมมียอดผู้ติดตามกว่า 17.3 ล้านคน 5. อัมพัชราภา ปัจจุบันบัญชีอินสตาแกรมมียอดผู้ติดตามกว่า 15.5 ล้านคน 6. วิน เมธวิน ตอนนี้อินสตาแกรมมียอดผู้ติดตามกว่า 14.2 ล้านคน 7. ยายาอุรัสยา โดยปัจจุบันบัญชีอินสตาแกรมมียอดผู้ติดตามกว่า 12.2 ล้านคน 8. ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ปัจจุบันบัญชีอินสตาแกรมมียอดผู้ติดตามกว่า 12 ล้านคน 9. ชมพู่อารยา โดยปัจจุบันบัญชีอินสตาแกรมมียอดผู้ติดตามกว่า 11.2 ล้านคน และ 10. คิม คิมเบอร์รี่ โดยปัจจุบันบัญชีอินสตาแกรมของเธอนั้นมียอดผู้ติดตามกว่า 10.5 ล้านคน